ทุกคนคงเคยได้ยินวลี รวดเร็วปานกามนิตหนุ่ม แต่คุณรู้หรือเปล่าว่ามันไม่ได้เป็นแค่คำเปรียบเทียบธรรมดา เบื้องหลังคำนี้คือเรื่องราวความรักสุดลึกซึ้ง การเดินทางค้นหาความสุขของกามนิตที่เต็มไปด้วยเลือดและน้ำตา ที่สอดแทรกแง่คิดทางพุทธศาสนา เรื่องราวของกามนิตจะเป็นอย่างไร ไปรับฟังกันได้เลยครับ ณ เมืองราชคฤห์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เสด็จแยกองค์ออกจากหมู่สาวกเพื่อปลีกวิเวกท่านมาขอค้างแรมที่บ้านช่างปั้นหม้อ ที่นั่น พระองค์ได้พบกับนักบวชพเนจร ชื่อกามนิต ส่วนกามนิตไม่รู้ว่าบุคคลตรงหน้าคือพระพุทธเจ้า เขาจึงเล่าว่าเดินทางมาเพื่อเฝ้าพระพุทธเจ้า และเอ่ยปากเล่าเรื่องราวอันพลิกผัน และสาเหตุแห่งการออกบวชของตนเอง ให้พระพุทธเจ้าฟัง กามนิตเป็นลูกพ่อค้าใหญ่แห่งเมืองอุเชนี แถมยังหล่อและฉลาดจนสาวๆทั้งเมืองหมายปอง วันหนึ่ง พ่อของเขาสั่งให้เขานำกองเกวียนไปค้าขายยังเมืองโกสัมพี ปกติแล้วเส้นทางระหว่างเมืองอุเชนีกับโกสัมพี ไม่มีพ่อค้าคนใดกล้าเดินทาง เพราะโจรชุกชุม หากผ่านไปต้องถูกปล้นแน่นอน แต่ครั้งนั้นราชทูตต้องการเดินทางไปเจริญสัมพันธไมตรีพอดี บิดาจึงฝากฝังกามนิตไปกับขบวนของท่านราชทูตที่จะมีกองทหารคอยดูแลอย่างดี
เมื่อค้าขายเสร็จ กามนิตจึงมีเวลาไปชมเมือง เขาไปที่เทวาลัยของพระแม่ลักษมี ที่เหล่าสาวๆจะมาเดาะคลีบูชาพระแม่ ทันใดนั้น สายตาของเขาก็ประสานเข้ากับสาวน้อยผู้หนึ่งนามว่า วาสิดฐี ความงามและความสามารถของเธอทำให้กามนิตตกหลุมรัก และเหมือนโชคเข้าข้างกามนิต วาสิดฐีทำลูกคลีตกพอดี เขาจึงพุ่งไปรับลูกคลี และช่วยโยนคืนให้วาสิดฐีเดาะคลีบูชาพระแม่ต่อได้ โดยไม่ต้องหยุดการแสดง ทำให้วาสิดฐีเองก็ประทับใจในตัวของกามนิตเช่นกัน แต่ไม่ใช่ทุกอย่างจะราบรื่น ซาตาเคียนลูกชายเสนาบดี ที่หมายปองวาสิดฐีมันเนิ่นนาน แม้นางจะไม่เคยมีใจให้ก็ตาม ในวันนั้น ซาตาเคียนก็พุ่งตัวเข้าไปแย่งลูกคลีกับกามนิตเช่นกัน แต่โดนกามนิตตัดหน้า ตั้งแต่วันนั้นซาตาเคียนก็เกลียดขี้หน้ากามนิตมาตลอด ด้วยความช่วยเหลือของเพื่อน กามนิตและวาสิดฐีลอบพบกันที่ลานอโศก ต่างพร่ำบอกรักกันตลอดคืน เมื่อต้องเดินทางกลับอุเชนี กามนิตหาข้ออ้างมากมายเพื่อขอให้ท่านราชทูตอยู่ต่อ จนราชทูตโมโห แล้วเดินทางกลับอุเชนีไปก่อน ทิ้งกามนิตและกองเกวียนของเขาไว้ที่โกสัมพี ส่วนกามนิตก็ลอบพบกับวาสิดฐีที่ลานอโศกแทบทุกคืน จนคืนหนึ่ง สาตะเคียนส่งคนมาทำร้าย วาสิดฐีจำใจบอกให้กามนิตกลับเมืองไปก่อน เพื่อความปลอดภัย โดยทั้งคู่สัญญาว่าจะซื่อสัตย์ต่อกันไม่มีคนใหม่ และถ้าไม่ได้รักกันในชาตินี้ ก็ขอให้ได้พบและรักกันใหม่ในแดนสุขาวดี ทั้งคู่ไม่รู้เลยว่า สิ่งที่รออยู่หลังคำสัญญานั้น ไม่ใช่สวรรค์ แต่คือบททดสอบที่ไม่มีใครเตรียมใจรับได้
ขณะเดินทางกลับเมือง เมื่อไม่มีกองทหารของราชทูตคอยคุ้มกัน กองเกวียนของเขาก็ถูกปล้น ซึ่งโจรก็คือองคุลีมานผู้โด่งดัง แม้กามนิตจะเก่งกาจสามารถฆ่าพวกโจรไปได้หลายคน แต่ก็ถูกจับได้ในที่สุด แล้วโจรที่กามนิตสังหารมีคนหนึ่งเป็นลูกน้องฝีมือดีขององคุลีมาน ทำให้องคุลีมานผูกใจเจ็บ ส่วนกามนิตก็ถูกจับเอาไว้เรียกค่าไถ่ กามนิตต้องใช้ชีวิตอยู่กับพวกโจรถึง2 เดือน ระหว่างรอค่าไถ่ ทำให้เขาได้เรียนรู้วิถีของโจรจนทะลุปรุโปร่ง เมื่อวันไถ่ตัวมาถึง กามนิตเดินทางกลับแล้วทิ้งเหล่าโจรไว้เบื้องหลัง แต่เขาไม่อาจจะรู้เลยว่า ในวันหนึ่งจะได้เผชิญหน้ากับองคุลีมานอีกครั้ง ผู้ซึ่งจะเปลี่ยนชีวิตของกามนิตไปตลอดกาล เมื่อกามนิตได้พบกับบิดา เขาก็ถูกห้ามอย่างเด็ดขาด ไม่ให้กลับไปค้าขายที่โกสัมพีอีก กามนิตจึงใช้ชีวิตอย่างหมดอาลัยตายอยาก ได้แต่เฝ้าคิดถึงวาสิฏฐี วันหนึ่ง มีข่าวว่าองคุลีมานถูกจับได้แล้ว และถูกนำไปประหาร ทำให้หนทางไปโกสัมพีปราศจากโจร บิดาจึงยอมให้กามนิตเดินทางไปค้าขายได้อีกครั้ง แต่เมื่อไปถึง กามนิตพบข่าวร้าย วาสิฏฐีถูกจับให้แต่งงานกับซาตาเคียน คู่แข่งของเขา ความรักครั้งแรกกลายเป็นความเจ็บปวด ตั้งแต่วันนั้น กามนิตใจสลาย พยายามลืมความรักด้วยเหล้าและนางคณิกา เขากลายเป็นคนสำมะเลเทเมา กินเหล้าเที่ยวหอนางโลไม่เว้นวัน จนชาวเมืองเกิดคำพูดติดปากว่า รวดเร็วปานกามนิตหนุ่ม ที่เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือในพริบตา
จนกระทั่งวันหนึ่ง บ้านบิดาของกามนิตถูกปล้น เขาและพ่อเกือบจะต้องกลายเป็นคนยากไร้ และแบกหนี้มหาศาล ทำให้กามนิตเริ่มได้สติ ลุกขึ้นมาช่วยพ่อตามทรัพย์สินกลับมา ด้วยความช่วยเหลือจากหญิงคณิกาที่เขาสนิทสนมทำให้เขาได้สมบัติคืนมาบ้าง แล้วเริ่มต้นใหม่ด้วยการตั้งใจค้าขาย และด้วยความรู้ที่มีจากตอนที่ได้ใช้ชีวิตอยู่กับพวกโจรทำให้เขาสามารถเดินทางไปค้าขายได้ โดยไม่ถูกปล้น ฐานะของเขาดีขึ้นจนกลายเป็นมหาเศรษฐีแห่งเมืองอุเชนี เมื่อฐานะมั่นคง บิดาของกามนิตจึงจัดหาภรรยาให้ คนแรกรูปโฉมงดงามฐานะเหมาะสม แต่มีเพียงลูกสาวสองคน ไม่มีลูกชายไว้สืบสกุล พ่อจึงหาเมียให้เพิ่ม คนที่สองนี้ไม่สวย แต่มีลักษณะดีเหมาะแก่การให้กำเนิดลูกชาย แล้วนางก็ให้กำเนิดบุตรชายให้กามนิตหนึ่งคน ชีวิตกามนิตเหมือนจะสุขสมบูรณ์ แต่เมียทั้งคู่ทะเลาะกันทุกวัน แย่งกันเป็นใหญ่ในบ้าน เมียคนแรกก็บอกว่าตนมาก่อน ต้องเป็นใหญ่ ฝ่ายเมียคนที่สองก็บอกว่าตนมีลูกชายไว้สืบสกุล ควรเป็นใหญ่มากกว่า จนชาวบ้านร้านตลาดพูดกันติดปากว่า รักกันเหมือนเมียของกามนิต ส่วนกามนิตนั้นไม่มีความสุขแม้แต่น้อย บ้านลุกเป็นไฟทุกวัน แต่ก็ต้องทนอยู่ต่อไป จนกระทั่งวันหนึ่ง เขาได้ยินเสียงเมียทั้งสองด่าทอกัน ก็คิดว่าคงจะทะเลาะกันอีก จึงเดินออกไปเพื่อห้ามศึก แต่น่าแปลกที่ครั้งนี้ทั้งคู่ไม่ได้ทะเลาะกัน รวมพลังกันด่านักบวชรูปหนึ่งแทน กามนิตก็รีบเดินไปไล่เมียเข้าบ้าน แล้วขอโทษพระสงฆ์รูปนั้น แต่เขาก็ต้องตกใจสุดขีด เมื่อเห็นว่านักบวชนั้น คือองคุลีมานมหาโจรที่เกลียดเขาเข้าไส้ กามนิตรีบกลับเข้าบ้าน แต่พอกลับออกมาอีกครั้ง องคุลีมานก็หายไป
กามนิตสับสนก็ในเมื่อองคุลีมานตายแล้วทำไมถึงมาปรากฏตัวให้เขาเห็น แต่เขาก็เลือกเชื่อสายตาของตัวเอง กามนิตที่มั่นใจว่าองคุลีมานต้องมาแก้แค้นเขาในคืนนั้น จึงจัดเวรยามเฝ้าสมบัติอย่างแน่นหนา และในคืนแห่งความกลัวนั้นเอง ที่กามนิตได้ตกผลึกทางความคิด ระหว่างรอองคุลีมานกามนิตก็นั่งคิดถึงชีวิตตัวเอง ที่มีทรัพย์สมบัติมากมาย มีทุกอย่างในชีวิตเพียบพร้อม จนชาวบ้านชาวเมืองต่างอิจฉา แต่ก็ไม่มีความสุขเลย และก็พลันย้อนคิดถึงวาสิดฐีและคำสัญญาที่จะไปพบกันใหม่ในแดนสุขาวดี คืนนั้นกามนิตเฝ้าระวังจนถึงเช้า แต่องคุลีมานก็ไม่มา ในวันนั้นเอง กามนิตตัดสินใจออกบวชละทิ้งทุกอย่างเอาไว้เบื้องหลัง และก็มุ่งหน้าออกตามหาความสุขนั่นคือ การได้ไปสวรรค์และพบกับวาสิดฐีในชาติใหม่ เมื่อกามนิตเล่าจบ พระพุทธเจ้าพิจารณาว่ากามนิตแม้จะยังยึดติดอยู่กับกามารมณ์แห่งแดนสุขาวดีอยู่ แต่ก็อาจจะสอนได้ จึงกล่าวว่าจะตรัสคำสอนของพระพุทธเจ้าให้ฟัง พระองค์เริ่มสอนตั้งแต่อริยสัจสี่ต้นเหตุแห่งทุกข์ การดับทุกข์ ไปจนถึงการละทิ้งความอยากและตัวตน เพื่อเข้าสู่นิพพานอันเป็นสิ่งแท้จริง แต่กามนิตก็ไม่เข้าใจว่าทำไมพระพุทธเจ้าถึงสอนแต่เรื่องนิพพานที่ไม่เห็นจะมีความสุขตรงไหนทำไมไม่สอนเรื่องนรกสวรรค์ เขาเลยถามว่าคำสอนเหล่านี้ท่านยืนยันได้หรือไม่ว่าได้ยินมาจากปากของพระพุทธเจ้าเอง พระพุทธเจ้าที่ไม่อยากเปิดเผยตัวจึงตอบแบบเลี่ยงๆว่า
ไม่อาจพูดได้ว่าได้ยินจากปากของพระพุทธเจ้า
เพราะท่านไม่ได้ยิน แต่เป็นคนพูดเองเลยต่างหาก เมื่อได้ยินดังนั้นกามนิตผู้ดื้อรั้นเลยตอบว่า
เดี๋ยวพรุ่งนี้ข้าจะไปเฝ้าพระพุทธเจ้า แล้วจะมาบอกท่านเองว่าพระพุทธเจ้าสอนอะไร
แล้วสองฝ่ายต่างก็แยกย้ายกันไปนอน รุ่งขึ้น กามนิตรีบวิ่งออกจากบ้านช่างปั้นหม้อเพื่อจะไปเฝ้าพระพุทธเจ้า ขณะนั้นมีวัวบ้าหลุดออกมา มีคนร้องตะโกนให้ระวังวัวบ้า แต่กามนิตไม่ได้ยินทำให้โดนวัวขวิดนอนจมกองเลือด เขาพร่ำขอให้ชาวบ้านพาเขาไปเฝ้าพระพุทธเจ้า ให้เขาได้กราบเท้าพระพุทธเจ้า เพื่อจะได้ตายแล้วไปเกิดใหม่ในแดนสุขาวดีอย่างมีความสุข ในกลุ่มฝูงชนที่มุงดูมีพระสงฆ์รูปหนึ่งพูดขึ้นมาว่า ตอนนี้พระพุทธเจ้าปลีกวิเวก ไม่มีใครรู้ว่าอยู่ที่ใด ได้ยินดังนั้น กามนิตก็ท้อแท้ ก่อนขาดใจ เขาพูดเพียง ในสวรรค์ เราสัญญาวาสิดฐี แล้วก็สิ้นใจ ช่างปั้นหม้อเดินมาพบพอดีก็ตกใจที่เห็นว่าแขกที่มาพักเมื่อคืนทำไมอยู่ในสภาพนั้น เขาบอกกับภิกษุที่ยืนอยู่ในเหตุการณ์ว่า ที่บ้านตนก็มีนักบวชรูปหนึ่ง ที่แต่งตัวเหมือนพวกท่านนี่แหละพักอยู่ ภิกษุเหล่านั้นที่มีทั้งพระสารีบุตรและพระอานนท์ก็รู้ทันทีว่า น่าจะเป็นพระพุทธเจ้านั่นเอง อนิจจา กามนิตได้เฝ้าพระพุทธเจ้าอยู่ตลอดทั้งคืน กลับไม่รู้เลย เหล่าสาวกจึงเดินทางไปเฝ้าพระพุทธเจ้าที่บ้านช่างปั้นหม้อ และเล่าเรื่องของกามนิตให้ท่านฟัง พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่า กามนิตหลงผิดเหมือนเด็กดื้อ ตามหาเราเพื่อจะศึกษาหลักธรรม
แต่เมื่อเราแสดงหลักธรรมให้ฟัง เขากลับไม่พอใจ ใฝ่มุ่งอยู่ในกามสุข ทิพยรมณ์แห่งแดนสวรรค์ บัดนี้ได้ไปเกิดอยู่ในสุขาวดีแดนสวรรค์ตะวันตกแล้ว
นี่คือโศกนาฏกรรมความรักและการแสวงหาความจริงของกามนิตหนุ่ม เรื่องราวที่เต็มไปด้วยความรัก การต่อสู้ ความผิดหวัง และการไขว่คว้าความสุขนิรันดร์ ถ้าคุณชอบนิทาน ตำนาน สาระความรู้สนุกๆ กดติดตามช่องยักษ์เล่าไว้เลยครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชม